อีกามเทพมันอยู่ไหนวะเฮ้ยออกมาคุยกันดิ
มีอะไรก็รีบว่ามาจะรีบไปดูซีรีส์
โอ้โหนี่ติดซีรีส์ไม่ทำการทำงานเลยนะมึง
อะมีอะไรก็รีบว่ามาสิ
นี่เห็นคนบนโลกไหม
เห็นแล้วไง
เขาโสดกันจะค่อนโลกแล้วนี่มึงไม่คิดจะหาคู่ให้บ้างเลยหรือไง
เออรอแป๊บดูซีรีส์อยู่กำลังมันเลยเนี่ย
โอ้ยนี่มันรอไม่ไหวแล้ว
อ่ะอีนี่แล้วมันโกงการอะไรของมึงงานก็งานโก
งานมึงแต่ลำบากกูไง
แล้วมันจะเป็นลำบากอะไรมึงหน้าที่มึงก็ไม่ใช่
ทำไมจะไม่ใช่พอมึงไม่หาคู่ให้เขาเขาก็มาหากูให้ทำเสน่ห์ให้
ดูดิยังไม่ได้พักเลยเนี่ย
ก็อยู่เฉยๆไปสิแล้วจะไปทำทำไมล่ะก็อยากนอนอยู่เฉยๆอยู่หรอกอุ้ยแต่อีหมอผีอ่ะมันก็เรียกกูเอาเรียกกูเอาเดี๋ยวก็ให้ไปบ้านนู้นบ้างบ้านนี้บ้างอุ้ยกูจะทนไม่ไหวแล้วนะอ่ะงั้นขอดูซีรีส์เรื่องนี้จบก่อนละกันเดี๋ยวทำให้เลยซีรีส์อะไรอีกนานไหม
ไม่นานหรอกเป็นซีรีส์จีนแค่1,000 กว่าตอนเองโอ้โหซีรีส์โคตรพ่อโคตรแม่1,000 กว่าตอน โอ้ยแล้วนี่ดูถึงตอนไหนละ
โอ้ยใกล้จบแล้วเนี่ยเอองั้นก็คงตอนที่900กว่าๆแล้วใช่ไหม
เปล่าตอนที่สอง
ตอนที่สอง โอ้ยบ้านมึงเรียกใกล้จบหรือไงเฮ้ยกูจะบ้า เฮ้ยมึงให้เร็วเลยนะกูจะทนไม่ไหวละฮัลโหลนี่หมอผีปะ เออผีที่แกเลี้ยงอะมันอู้งานอยู่เนี่ยรีบมาเอามันไปด่วนๆเลยอุ้ยขัดจังหวะดูซีรีส์กูชิบหายอ้าวเฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย